มือกับบริษัท The Herbitage International ผลักดันงานวิจัยสเปรย์นาโนขจาว รุกตลาดผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงค่ะ ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ภูมิภาคภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะร่วมกับภาคเอกชนบริษัท The Herbitage International จำกัด ขับเคลื่อนงานวิจัยสู่เชิงพาณิชย์นำนวัตกรรมสมุนไพรค่ะสเปรย์นาโนขจาว ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลรักษาบาดแผลในสัตว์เลี้ยง ออกสู่ตลาดอย่างเป็นทางการ และลงนามสัญญาอนุญาตให้ใช้สิทธิเทคโนโลยี สเปรย์นาโนขจาว โดยมีผู้บริหารและนักวิจัยจากทั้งสองฝ่ายเข้าร่วมเป็นสักขีพยานค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธัญญานุภาพอนันทนะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ เปิดเผยว่าความร่วมมือการขับเคลื่อนนวัตกรรมจากงานวิจัยสู่ตลาดโลกครั้งนี้ เป็นตัวอย่างของการทำงานร่วมกัน ระหว่างสถาบันอุดมศึกษาและภาคเอกชน ที่ส่งเสริมให้งานวิจัยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในเชิงพาณิชย์ ได้อย่างเป็นรูปธรรม เพื่อสร้างระบบนิเวศนวัตกรรมที่สมบูรณ์ ตั้งแต่การสนับสนุนการวิจัย พัฒนาเทคโนโลยี การสร้างธุรกิจสตาร์ทอัพ และเชื่อมโยงนักวิจัยกับภาคเอกชน เพื่อเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจอย่างยั่งยืน ไปฟังเสียงรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
นะครับก็สารสกัดตัวนี้เรามีการวิจัยพัฒนาแล้วก็ทดสอบจนถึงขั้นที่ค้นพบ สารสำคัญที่ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของโรคเรื้อนในสัตว์โดยเฉพาะในสุนัขนะครับซึ่งเป็นปัญหาหนึ่งที่เริ่มพบว่าถ้าเราใช้ยาแผนปัจจุบันที่ไม่ใช่ยาเชิงสมุนไพรเนี่ย เริ่มมีอาการที่ว่ารักษาไม่ได้หรือบางครั้งก็มีอาการดื้อยาหรือมีเรื่องของ side effect หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้วัตถุประสงค์ที่เราทำการอนุญาตใช้สิทธิ์ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เอางานวิจัยตัวนี้ไปสู่เชิงพาณิชย์นะครับอีกเรื่อง